ค่ะ สวัสดีค่ะค่ะวันนี้ไทยเลยก็พาเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้ไปลุ้นใส่กันค่ะว่าเฮาอีได้บอนะคะ ไปค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็มาหาเห็ดนะคะ นี่ตอนนี้เราก็พอแล้วค่ะ นี่ได้ยุมนึงค่ะ ไทยเลยว่าอีบอมาเบิงพรุ่งนี้ละ ไปเบิงข้อนั้นแล้วบออกค่ะ ก็เลยมาตรงนี้ ไปเบิงว่าแกบอ เนี่ยค่ะ ได้ยุมนึง วันนี้ไทยเลยจะห้าหน่อไม้ไปห้อมนะคะ นี่ค่ะได้ยอมหนึ่ง โอ้บ่เข้าเหียค่ะ โอ้ย ยากมาก นี่ ยังบ่ทันแก่เหียนะคะกำลังย้ำค่ะตรงนี้ ฝั่งนี้อีก นี่ เนี่ย จะอยู่ยอมหนึ่ง นี่เบิ่งกระตาให้เลยยังพันได้นะคะ นี่เดี๋ยวอีให้ล้านไปเบิ่งอีใหม่ก่อนค่ะ อันนี้อีกข้อหนึ่ง แต่บออกซ้ำค่ะ มันแห้งหด ไม่ออกเลย โอ้ออกอยู่ค่ะ ดอกน้อยๆ หนึ่งดอก ค่ะทีนี้เราก็จะมาเก็บกระบกอีกนะคะ เราจะกลับบ้านแล้วค่ะ จะเก็บกระบกกลับบ้านพร้อม กระบก ค่ะเราก็เอาไปซ้ำนี้ค่ะกระปุก นี่ เดี๋ยวมื้อหน้ามาเก็บใหม่ค่ะ มื้อนี้ไทยเลยจะผ่ากระบกให้เบิ่งนะคะ ค่ะทีนี้เราก็จะมาผ่ากระบกให้เบิ่งนะคะ อันนี้คือกระบกที่เราแช่น้ำไว้ครึ่งวันนะคะ นี่ค่ะ เป็นอย่างต้องแช่น้ำก็เพราะว่าที่ให้ทางในเม็ดของเขาชุ่มชื้นนะคะ ไม่แห้งนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาผ่ากันค่ะ ค่ะกระบกที่เราผ่าเรียบร้อยละ เดี๋ยวเราจะมาจิ้มออกจากเปลือกของเขานะคะ นี่ลักษณะ เราผ่าไปครึ่งกระตาค่ะ นี่ เดี๋ยวเรามาแกะออกจากเปลือกของเขานะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะเปลือก แกะกระบกออกจากเปลือกค่ะ ใช้มีดจิ้ม นี่กระบอกของเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ไผ่เอาไปคั่วก็ได้ค่ะ แต่บ้านไทยเลยกินแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวจะแกะให้เบิ่งนะคะ ว่าจะกินยังไง แกะเปลือก นะคะ นี่กินแบบนี้ค่ะ นี่เอาอันนี้ค่ะ ข้าวๆนี่ค่ะ ที่กิน มันๆนะคะ กินแล้วแทบจะไม่อยากหยุดเลย ไผ่เอาไปคั่วก็หอมดีนะคะ แต่ว่าบ้านไทยเลยกินแบบดิบๆแบบนี้ค่ะ